New Comic Book Day
ได EP
616ปัน Hero Verse ยอดวิวปั๊บ
เดี๋ยวเผื่อคนเขาสงสัยว่าแบบเห็นเดย์
อ่าฮะ
mention บ่อยๆในคลิป
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าผมเป็นเพื่อนกับคุณจริง
ครับเราเป็นเพื่อนกันครับ
โอ้วะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับที่วิลเลจ
อยู่ที่ K Village ครับกับงาน
นะเขามี
Yard Sale ครับผม
ใช่
616 ร้านขาย comic มาตั้งบูธเซลล์ประจำปีในวันนี้นะ
ใช่
ปกติเขาเซลล์อยู่ประมาณ 2 รอบต่อปี ต้นปีกับสิ้นปี
ใช่ เดี๋ยวนี้เป็นครั้งที่สองที่ปั้นมาพบปะ
ครั้งที่ 2 ที่ออกมาจากถ้ำนี่เป็น EP แรกเลยป่ะที่แบบมาเป็นปึกๆอย่างเงี้ยนะ
เป็น EP แรกน่าจะเป็น EP เดียวด้วยที่มาเป็นปึกๆอย่างนี้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเผื่อมีอีกเล่มแรกของผมคือเล่มนี้ครับ X-Men เล่มหนึ่งครับ ความพิเศษของเล่มนี้คือเล่มที่ตีพิมพ์ซ้ำ base มาจากเล่มแรกของ X-Men นะครับแต่มันไม่ได้มาในปี 1963 เป็นแบบ
เขาเรียกว่า Facsimile
ที่เขาไม่พูดว่าเขาจำชื่อมันไม่ได้ remaster comic เก่า ปกติผมเก็บ issue แบบชอบเก็บอะไรที่มันดูคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้
เล่มแรกคุณก็เอาแบบคลาสสิกแล้วเล่มแรกผมขอเบาๆ
เบาๆ
ฟอยล์ DC K.O. ฮะไม่ต้องพูดอะไรมากฮะมันเป็นฟอยล์และเรืองแสงอารามตาขนาดนี้นะครับเรียกได้ว่า DC K.O. เป็นไงฮะ
ไม่รู้ว่าวันที่คลิปนี้ออกจะจบไปหรือยังล่าสุดเขาเพิ่งเปิดเผยข้อมูลมาว่า นอกจากฮีโร่ซูเปอร์เองแล้ววายไลฟ์โผล่มา Absolute มาด้วย
ใช
และนอกจากนั้นก็จะมีแบบ
่
crossover Homelander
และมีการแยกหัวเล่มด้วย
แน่นอนขายด้วยนะครับ
อะไร
แทนที่มันจะอยู่ในแบบเล่มเดียวจบ
คือ
Batman ครับ Knight's Fight ใช่ใช่ใช่
ไอ น่าจะมีมาสี่เล่มปะ
DC K.O ไปแล้วใช่ไหม DC K.O คงไม่ต้องพูดอะไรมากเดย์พูดหมดแล้วความพิเศษของปก่นี้คือไปดูคลิปก่อนครับ
ใช เรามีฟอยล์แรกแล้วเรามีฟอยล์ตัวที่สองสนับสนุนโดยคุณป้านนะฮะ
ใช่เล่มนี้ผมจัดมาให้ดีเพราะดีบ่นๆกับผมว่าอยากได้แต่ว่า
เติมฟอยล์
Absolute Evil
Absolute Evil ปกฟอยล์นะฮะตัวร้าย
เหมือนกับเล่มเก่านะแค่แบบว่าเราจะได้เห็นตัวร้ายทุกคนในจาก Absolute แบบ
ใช่ในเมื่อมีฟอยล์แล้วเราจะพลาดปกหลักไปได้ยังไง
นี้ ที่ซื้อมาเป็นเพราะว่ามันเป็น one shot เนี่ยมันมีแค่แบบเล่มเดียวส่วนรายละเอียดครับ
ใช่
EP สัก EP หนึ่ง
สัก EP หนึ่งผมจำไม่ได้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีป้านอีกแล้ว Marvel Zombie นะฮะ
Marvel Zombie Red Band มันเป็นหัว
ครับ
Marvel Zombie ใหม่ของ Marvel เห็นไหมแดงๆเนี้ยมันคือข้างในก็จะแบบน้ำแดงฉ่ำๆอีกอันนึงครับ
จำกัดอายุ เรากลับมา
แนวคลาสสิก
ก็คือคุณปั้นจะคลาสสิกทุกเรื่อง
และ Facsimile ของ Action Comics นะครับ อันนี้กำลังดูโพยอยู่มันเป็นครั้งแรกที่
เป็นการปั้น
Supergirl โผล่มา
ครับ
ปีหน้า Supergirl มาเอาอันนี้เอาอันนี้
อันนี้ Absolute Superman First Print นะฮะกะจะตามเก็บ Absolute ให้ครบตอนนี้
ก็ดีนะอย่างที่บอก Absolute เก็บง่าย เพราะว่าแบบมันเพิ่งมา
ใช่ไม่มีอะไรมาก First Print
อันนี้ไม่ใช่ comic เก่า แต่ว่าเป็นหัวเรื่องช่วงปี 2000 ก่อน2010 ก็คือ Annihilation ครับผม Avengers Skill จักรวาลที่แบบว่าเอาฮีโร่อวกาศมารวมทีมกันเพื่อจัดการตัวร้ายตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Annihilus ซึ่งเล่มนี้ก็จะมีตัวเอกเป็นโนวาโนวา
เรามาฝั่งไทยกันบ้างแพนโดร่าไอ
comic ฝีมือคนไทยเนอะ
มีโพอยู่ข้างหลังบ้าง
ไม่ได้มีโวยตอนนี้มี 2 เล่มมีแบบแปลไทยด้วย
ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปติดตามได้ที่ทาง
ใช่
Smash Studio เลยเล่มนี้อาจจะไม่ใช่
แมชสตูดิโอนะฮะ
Facsimile เลยทีเดียวเขาเขียนว่า not for sale น่าจะเป็นของแจก มันเป็นเล่มแรกที่ The Hulk โผล่มาอย่างที่เห็นว่าตอนแรก
อ่าฮะ
Hulk โผล่มาเนี่ยจะเป็นตัวสีเทาซึ่งตอนนั้นนะมันมีปัญหาเรื่องหมึกพิมพ์มันพิมพ์สีเขียวไม่ได้เพื่อนๆคงเดาก็ได้แล้วว่าเป็นแนวไหน
อาแบท แอนดูนะครับ
อ๋อ หัวเล่มประจำปีไงเพราะว่าแบบเวลา
ใช่
comic มันตีพิมพ์ครบ1ปีเขาจะออกเล่มประจำปีซึ่ง annual เนี่ยคือเล่มประจำปี
ใช่
เนื้อหาข้างในโชว์โหดมาก Invisible Iron Man จริงๆแล้วมันมีเป็นอันแรกแต่ว่าเขาไม่ชอบปกอันแรกเขาเลยเล่ม2มาเนื้อหาข้างในคือยังไม่รู้เลยซื้อมาเพราะว่าหน้าปกมันล้วนซื้อได้ <laughs> ส่วนสองเล่มนี้เป็นเล่มที่616เขามีแพ็กเกจการสุ่ม comic เนอะ
ดูคลิปเต็มได้ครับ
เนี่ยเป็นของที่ผมสุ่มมาได้ก็จะเป็นของเกวนคู run ล่าสุดซึ่งที่อยู่บนปกเนี่ยไม่ใช่เกวนคูแต่ว่าจะเป็นร่างโคลน
ว้า
ของเกวนสเตซี่
ว้า
ส่วนเล่มนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่ว่าที่ต้น616เขาบอกว่าข้างในที่พิเด็ดมาก
เนื้อเรื่องเด็ด
แบบ <laughs> และเล่มสุดท้ายครับเล่มที่ซื้อมาไม่ได้มองดูว่าคืออะไร variant ของ Fantastic Four ครับโมโมโกะอ้าวพีชโมโมโกะครับคนวาด Ultimate X-Men ที่แบบผมชื่นชอบ
ครับ
art ของแกเนี่ยเขาวาดเป็นปก
ครับ
variant ของเจฟกับกาแล็กต้าลูกสาวของกาแล็กต้ามีราคาติดอยู่ด้วย
และเล่มสุดท้ายครับไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแต่เขาบอกว่าเล่มนี้แพงมากไปต่อกับหัวที่จะออกอีกเล่ม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ในประเด็น
ใช่
อ๋อ
Deadpool Batman เป็นปก variant นะฮะที่เป็นกิมมิคใช่ไหม
โอเค ถ้าเป็น comic จริงๆมันเป็นรูป signature ของบูเบอรีสู้กับ
วูล์ฟเวอรีน
Hulk แต่ว่าอันนี้เข้ามาแบบล้อเลียนอันนี้เป็น
ใช่
DC ทีมแล้วแบบเดือนต่อๆไปจะเป็น
ใช่
Marvel ทีม
ผมเนี่ยเขาจบไม่วะ คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะผมตอบทุกคอมเมนต์ครับ subscribe ด้วยครับ
ตาม Hero Verse ด้วยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป